สวัสดีครับ วันนี้เราสี่คนมา พร้อมกับของเล่น gadget ที่น่าสนใจ ก็เรารีวิวกันแบบนี้เลยครับแบบบ้านๆเลยนะครับ ท่านผู้ชมก็จะได้ชมกันนะครับ วันนี้ผมมาพร้อมกับพี่ออฟนะครับออฟทรงพลออฟโกรมนนะครับ เป็นช่างพี่ช่างเราแล้วก็พี่แม็ก โอเคตัวนี้นะครับ ตัวนี้ พี่ออฟจับดู
ครับ
ลองทายสิว่าเป็นอะไร
ยังไม่รู้เลยครับเป็นกล่อง <laughs> ตอนนี้
<laughs> ตัวนี้ตัวนี้เป็น อุปกรณ์สำหรับนักอ่านครับนักอ่านเป็นเป็นเครื่องแสดงผลอักษรเบรลเป็น
อ๋อ
Note Taker นะครับ Braille Note Taker ในตัวเดียวกัน
ครับ
นะครับ ตัวนี้เรียกว่า Brailliant บี แอล สี่สิบ เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ จำหน่ายโดย Humanware แล้วก็คนที่ออกแบบครับเป็น Microsoft เป็น Microsoft ซึ่งตัวนี้มันจะเจ๋งขนาดไหน เดี๋ยววันนี้เรามาแกะกันนะครับ ผมก็ได้ดูเรียบร้อยแล้วแกะดึงตัวนี้ขึ้นมานะครับอันนี้โอเค พอออกมาจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยพี่อัพก็จะมีคู่มือคู่มือสอดไว้
อ๋อ
นะครับอันนี้เราคู่มือ
มีทั้งเบลเป็นแบบเบลด้วย
อ่ามีมีคู่มือคู่มือมีเป็นอักษรเบรลกับตาดี
ครับ
นะครับตาดี
ใช่ครับ
ก็อักษรเบรลก็ อ่าโอ้ผมอ่านจากหัว อ่า อักษรเบรลก็จะเป็น ภาษาอังกฤษครับภาษาอังกฤษ นะครับ ก็ตัวนี้นะครับ ตัวเป็นภาษาอังกฤษก็ ไม่เป็นไรนะครับ เราข้ามไปก่อน คู่มือเราก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ <laughs> แล้วตอนนี้นะครับ พอออกมานี้จะเป็นตัวนี้ครับ
ตัวเครื่อง
ตัวไฮไลท์ตัวไฮไลท์เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาดูนะ เดี๋ยวผมเก็บไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไร อันนี้เป็นสายสายสะพาย สายสะพาย เดี๋ยวอันนี้สายสะพาย แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ยู เอส บี port ครับ เอาไว้เชื่อมต่อเครื่องกับคอมพิวเตอร์
คอมพิวเตอร์อ๋อ
นะครับตัวนี้
เนี่ยครับพวกนี้
อ่าแล้วก็
อยู่ใน ข้างใน
ตัวข้างในตัวข้างในมันมันจะมีตัวอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์หัวต่างๆนะครับอะแดปเตอร์หัวต่างๆเข้ามาเป็นตัว port เชื่อมต่อให้นะครับ อันนี้จะเป็น เราสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ หัวมัน อันนี้จะเป็นสองขาสองขาแบบเอียงๆครับ เหมือนลักษณะคล้ายๆกับปลั๊กต่างประเทศนะฮะสองขา
อ๋อคล้ายๆเออ
แล้วก็ไอตัวชุดตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นสองขาสองขาแบบบ้านเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็น
ครับผม
แล้วก็ตัวนี้จะเป็นสามขาสามขาทางยุโรปนะครับ ทางยุโรปทางที่เขามีสายดิน
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะให้มาเยอะแยะเลยนะครับ ไอ้สองขา อันนี้สองขากลม นะครับ อันนี้เป็นหัวหัวแปลงนะครับ ทั้งหมดเลย
โอ้โห
แล้วก็ตัวนี้เป็นอะแดปเตอร์ อะแดปเตอร์ที่เป็น เอ้ย น่าใช้ น่าใช้ ผมว่าเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวคล้ายๆกับอของ iPhone ครับ คล้ายๆ iPhone
อ๋อใช่ใช่คล้ายๆของ iPhone
อ่าคล้ายๆ iPhone แต่ก็จะเป็นกล่องนะครับ อันนี้มีมาให้เรียบร้อย อันนี้ภายในกล่องนะครับ
หมดแล้วครับ
อ่าที่เหลือไม่มีละนะครับ อันนี้หมดละ หมดละนะครับ โอเค เราเก็บกล่องดีกว่าเนาะ เราเก็บกล่องดีกว่า มาดูตัวไฮไลท์แล้วกันอ่ะพี่พี่เอา
เลือก ครับ อันนี้ครับ
นะครับ เราได้ดูไฮไลท์เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราเช็คเช็คสินค้าก่อนนะครับเลยเดี๋ยวเราไปส่งให้ลูกค้า เพราะว่าลูกค้าที่ออเดอร์ของจากเราเนี่ย เราจะต้องเช็คดูความเรียบร้อยก่อนว่า เวลาขนส่งมาเนี่ยมันมีความเสียหายใช้งานได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ โอเคตัวนี้พี่ออฟลองดูเครื่องมัน
เป็นกระเป๋า
เครื่องกระเป๋านะครับสามารถเปิดได้
อ่านี่เปิดเป็นกระเป๋า น่าจะเป็นหนังใช่ไหมครับ
ใช่เป็นหนังครับ
เป็นหนัง
หนัง
หนังคล้ายๆถ้าใครเคยจับกระเป๋าเอ่อของมินิเซกาเนาะ
ใช่คล้ายๆกัน
คล้ายๆคล้ายๆกัน
คล้ายๆกันตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมกลับด้านเดี๋ยวเปิดให้ท่านผู้ชมดู จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็เราสามารถที่เอาสายสายสะพายเมื่อกี้ครับ มาคล้องแล้วก็สะพายแล้วก็ใช้งานได้เลย
อันนี้สายสะพาย
ค่อนข้างที่จะค่อนข้างอ่าตัวนี้ครับเนี่ยเอามาใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ก็ตัวเครื่องตัวนี้เราสามารถถอดได้ คล้ายๆกับเซกานะผมว่าไอตัวกระเป๋ามันนะครับ ก็หรูหราตัวนี้อ่ะจะจะว่าใหญ่ขนาดไหนอันนี้ผมถือถือมือเดียวเนี่ยผมถือมือเดียวแบบนี้ครับ จับมือเดียวได้นะครับ จับมือเดียวได้ตัว
น่าจะยาวกว่าไม้บรรทัดนิดนึงนะผมว่า
เพราะว่าพอๆกันครับ พอๆกันน่าจะอืมยาวกว่านิดนึงยาวกว่านิด
ไอไอโฟนต่อกันสองเครื่อง
อ่ะ iPhone ต่อกันสองเครื่อง
นั่นเอง
น่าจะประมาณนั้น
ประมาณ อ่าตัวตัวนี้ครับจะเป็นทั้ง Note Taker ทั้ง Note Taker แล้วก็เป็น Braille Display ได้ในตัว แล้วก็มีเป็นระบบปฏิบัติการ Android อ่า
อืม
ระบบปฏิบัติการ Android ผมคิดว่า เดี๋ยวยังไม่ได้ลองลองยัดไอตัวเสียงภาษาไทยลงไปเนาะ
ใช่ครับ
<laughs> ถ้าถ้ายัดเสียงภาษาไทยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองให้ท่านผู้ชมได้ดูอีกทีหนึ่งแต่ตัวเริ่มต้นจากบริษัทของมันนะครับ มันก็มีภาษาอังกฤษมาให้นะครับ ข้างล่างนะครับ ข้างล่างข้างล่างเนี่ยจะเป็นปุ่มต่างๆนะครับ ปุ่มต่างๆในการควบคุมนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างล่างข้างล่างอ่าหมายถึงว่าขอบที่ที่ใกล้ตัวเรานะครับขอบขอบที่หันตัวหันเข้าตัวเรานะครับ อันนี้จะเป็นเป็นพวกปุ่มต่างๆ แล้วก็ตัวข้างล่างนะครับ จะมีอยู่ประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า ปุ่มนะครับส่วนไหนก็จะเป็นเรื่องของการเลื่อนนะครับ การเลื่อนแล้วก็การปรับใช้งานนะครับข้างบนนะครับ ข้างบนก็จะเป็นแบบสบายมากเลยครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นเหมือน Perkins Brailler นะครับเป็นคีย์
อ๋อ ใช่ครับ
Perkins Brailler แล้วก็มีจุดเจ็ดจุดแปดนะครับ ในการใช้งาน แล้วก็ตรงตรงข้างด้านข้างที่เป็น routing key เนี่ยไม่ใช่ routing key ด้านข้างข้างซ้ายข้างขวาที่เป็นตัว control ที่เป็นตัวเลื่อนเลื่อน ตัวหนังสือหรือเลื่อนบรรทัดเนี่ยก็จะมีอยู่ สาม ปุ่มนะครับ ก็จะเป็นสำหรับการเลื่อนแผนตัวหนังสือสำหรับการเลื่อนเป็นบรรทัดนะครับ ก็เอาไว้ให้ท่านผู้ชมใช้งานได้ค่อนข้างที่จะสะดวกสบายเลย ด้านบนก็จะเป็น routing key นะครับ routing key ก็ปุ่มชัดเจนนะครับ ปุ่มคมชัดชัดเจนมากๆนะครับ อ่าอันนี้เป็น routing key อันนี้เป็น สี่สิบ เซลล์นะครับ Brailliant บี แอล สี่สิบ เอ็กซ์ นะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตรงนี้ครับ ด้านข้างตรงนี้จะเป็น volume นะครับ volume เดี๋ยวหาก่อน volume volume อ่าเพิ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็ถัดขึ้นมาด้านบนก็จะเป็นแจ็ค สามจุดห้า นะครับ แจ็คหูฟัง สามจุดห้า นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ด้านด้านขวามือ ด้านซ้ายมือ เดี๋ยวนะด้านไหนเดี๋ยวแป๊บนึง ด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายมือ อ่ะแบบต้องด้านนี้ อ่ะ ด้านซ้ายมือ ด้านซ้ายมือตรงนี้จะเป็นพอร์ต พอร์ต ยู เอส บี นะครับ พอร์ต ยู เอส บี แล้วก็ตัวนี้เป็น power นะครับ power แล้วก็ตัวนี้จะเป็น ตัว เป็นเชื่อมต่อ ยู เอส บี เอาไว้ชาร์จไฟนะครับ ชาร์จไฟหรือว่าพอร์ต ยู เอส บี เอาไว้เชื่อมกับตัวเครื่องคอมพิวเตอร์ โอเค มีประมาณนี้ผมว่าต่อไปเดี๋ยวเราจะลองเปิดใช้งานเพียงเวลาเปิดใช้งานเราก็กดตัวนี้
เดี๋ยวลองกด
กดปุ่ม power ทางทางขวามือของเรา กดแช่ไว้ อ่า มันจะสั่นนะครับ
ติดละ
มันจะสั่น สั่นแล้วก็อันนี้เราจะทดสอบก่อนนะครับว่าคุณภาพพวกจุด
ความจำพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาได้ระบุไว้ไหมครับว่ามีหน่วยความจำเท่าไหร่ครับ
อ่าจริงๆพวกนี้มันค่อนข้างค่อนข้างเยอะครับหน่วยค่อนข้างถ้าใช้พวกเอกสารพวกอะไรต่างๆเนี่ยมันมันเหลือเฟือนะครับโอเคมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองเลื่อนดู
Power off.
นี่ฮะ
User guide. Online services. Options. Date and time. Calculator. KeyCalc. File manager. K-Files. Victor Reader.
นะครับตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้เยอะแยะเลยนะครับเป็นระบบปฏิบัติการแล้วก็ตัวตัวข้างในของมันนะครับสามารถที่จะอ่านหนังสือเสียงฟังพวกเล่นมัลติมีเดียพวกอะไรต่างๆได้เยอะเลย
File manager. Calculator.
นะครับเราสามารถ
KeyCalc.
เราสามารถควบคุมข้างด้านล่างได้ด้วย
Date and time. Calculator. File manager.
นะครับ
K-Files.
นะครับประมาณนี้เดี๋ยวนะ File Manager เราสามารถผมว่าเรา
Victor Reader.
เราสามารถติดตั้งพวก
ผมว่าอย่างนั้นแหละ
พวกแอปพลิเคชันพวกอะไรเพิ่มได้
Braille editor. Keybref.
Editor, key, terminal.
นะครับ
Power off.
นะครับ
User guide.
ตัวนี้นะครับมันจะเวลาเราปิดเครื่องเนี่ย มันจะไม่ปิดนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับ standby หรือ hibernate เฉยๆแต่ถ้าเราจะปิดเครื่องจริงๆ
อ๋อ
เราต้อง power off นะครับ เราเลือก power off มันจะเป็นเหมือนกับระบบปฏิบัติการ ตัวนี้เบลค่อนข้าง
Power off.
เวลาที่เราเลื่อนไปนะครับ อักษรเบรลมันเปลี่ยนด้วยนะครับ เปลี่ยนด้วย
Terminal.
โอเคผม
Editor, keypad.
ผมเช็ค
Braille editor, key, Victor Reader. File manager, K-Files.
นะครับ
Calculator, KeyCalc. Date and time.
นะครับ date and time อ่ะสมมติว่าผมจะเข้าไป date and time ลองดูนะ ผม enter เข้าไป
Loading.
นะฮะ
two fifty-two and fifty-one seconds A M
นะครับ ตัวนี้เวลาอาจจะยังไม่ตรง
March eleventh, two thousand twenty-four.
อ่าโอเค ตรงละ
Close up. two fifty-three and one second A M.
นะครับ อันนี้เป็นเดี๋ยว
เดี๋ยวน่าจะต้องไปตั้งอีกทีหนึ่ง
ตั้งเวลานะผมต้องตั้งเวลาให้เดี๋ยวประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เวลาปิดเราก็ไปที่ power off แล้วก็ปิดนะครับ ปิดการใช้งาน แต่ว่าจริงๆแล้วเราไม่ต้องปิดก็ได้ เพราะว่าแบตมันค่อนข้างที่จะใช้งานได้นานนะครับ ก็ลองดูนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาที่บริษัทเซนได้นะครับ ก็เราก็มีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำแล้วก็เลือกอุปกรณ์ ถ้าของใครที่ไม่แน่ใจว่าอุปกรณ์ไหนเหมาะสมสำหรับการใช้งานของท่านก็โทรมาปรึกษาโทรมาคุยกันได้ เรายินดีให้คำปรึกษา แล้วก็เลือกอุปกรณ์ที่ดีที่สุดคุ้มค่าที่สุดให้กับผู้ใช้งานนะครับ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับ วันนี้พวกเราสี่คนลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ